สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งอยู่กับผมเจวรปัฐนะครับมาเจอกันในช่วงนี้อีกรอบหนึ่งเพราะว่าโปรแกรมในช่วงเย็นของวันนี้น่าติดตามมากๆนะครับกับฟุตบอลไทยลีกช่วงกลางสัปดาห์การเจอกันของ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับที่เล่นเกมสำคัญกับการเปิดอัฒจันทร์ใหม่ ก็สนามจะมีครบทั้ง4ด้านแล้วนะครับก็เหมือนกับเปิดสนามอย่างเป็นทางการอีกรอบนึงแล้วก็เป็นการเล่นฉลองครบรอบ50ปีของบริษัทในเครือของ BG นะครับก็คือบางกอกกลาสแล้วก็บุรีรัมย์เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งทีมนะครับที่เป็นคู่แข่งตัวฉกาจก็เจอกันมาในช่วงหลังนี้ก็สนุกตลอดนะครับจนทำให้2เกมล่าสุดเนี่ยบุรีรัมย์มาถอนแค้น BG ได้นะครับเอาชนะไปอย่างต่อเนื่องแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาก็มีช่วงเวลาที่น่าสนใจของ BG ว่าเฮ้ยก่อนหน้านั้นทำไมเป็นไม้เบื่อไม้เมาที่เก่งกับบุรีรัมย์เหลือเกินในช่วงเวลาหนึ่งนะครับแล้วเคยไม่แพ้ถึง7นัดติดต่อกันช่วงเวลานั้นมีจุดแข็งอะไรบ้างและตอนนี้ทำไมมันถึงไม่สามารถต่อยอดได้หรือมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นที่เราจะมองกันนะครับในคลิปนี้ก่อนที่เกมการแข่งขันคู่นี้จะเริ่มขึ้นนะครับเรามาติดตามพร้อมๆกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube นะครับของคิดไซโค้งแล้วก็ใน Facebook ใน TikTok แล้วก็ในเว็บไซต์นะครับติดตามทุกช่องทางได้เลยนะครับสำหรับเกมคู่นี้ครับ
แม้ผลงานของเจ้าบ้าน BG ปทุมจะเป็นรองผู้มาเยือนอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างชัดเจนในชั่วโมงนี้นะครับถ้าเกิดพูดถึงฟอร์มโดยรวมอันดับในตารางคะแนนและก็ความมั่นใจของผู้เล่นทั้งตัวไทยและก็ต่างชาติแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับถ้าเราพูดถึงเสน่ห์ของเกมคู่นี้หรือว่าเกมบิ๊กแมตช์ในฟุตบอลไทยลีกเนี่ยจะเอาเรื่องศักดิ์ศรีเป็นที่ตั้งนะครับแท็กติกและวิธีการเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องรองแต่ต้องเอาหัวใจมาเป็นเรื่องหลักนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย BG ปทุมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความกระหายในการลงเล่นซึ่งมันฟ้องออกมาจากมาตรฐานของการแข่งขันในช่วงหลายเกมก่อนหน้านี้นะครับบทจะชนะคู่แข่งแบบถล่มทลายก็มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยแต่ว่าเกมต่อมาอยู่ดีๆบางทีก็เล่นกันแบบไร้คุณภาพไม่ได้มีทรงเหมือนเกมนัดก่อนเลยทั้งที่ช่วงเวลามันไม่ได้ห่างกันนี่คือสิ่งที่เป็นมาตลอดในช่วงหลายฤดูกาลของ BG ปทุมหลังจากพวกเขาประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 เอาตรงๆก็ยังไม่เห็นวิธีการและแนวทางในการสร้างสโมสรที่มีความชัดเจนในเชิงปรัชญาสามารถจับต้องได้ว่าวิธีการเล่นจะเป็นยังไงในฤดูกาลนี้และปีต่อๆไปการเสริมผู้เล่นเข้ามาจะมาเติมเต็มในจุดไหนที่ขาดหรือเสริมในจุดไหนที่ดีอยู่แล้วแต่ต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งมากขึ้นแต่ในเชิงธุรกิจถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและประสบความสำเร็จโดยเฉพาะการลงทุนกับสิ่งปลูกสร้างสนามแข่งขันสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆจนทำให้หลายสโมสรทั่วโลกทั้งสโมสรและทีมชาติไม่ว่าจะเป็นในเอเชียหรือทางฝากฝั่งยุโรปเนี่ยเดินทางมาเก็บตัวฝึกซ้อมที่นี่เพราะมั่นใจในระบบการบริหารจัดการสโมสรแต่ทำไม บอร์ดบริหารไม่สามารถทำแบบนี้กับทีมของตัวเองได้นี่ก็คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับกับช่วงเวลาที่ผ่านมาของ BG ปทุมซึ่งถ้าเกิดนับเฉพาะการเจอกับบุรีรัมย์ตั้งแต่ในช่วงปี 2018 เป็นต้นมาที่ถือว่าเริ่มนับหนึ่งกับการผูกขาดไม่แพ้บุรีรัมย์ถึง 7 เกมติดต่อกันจนมาถูกจุดสถิติในยุคของกุนซืออย่างแมตต์สมิธ BG ในช่วงนั้นมีอะไรที่โดดเด่นและเป็นจุดแข็งจนกลายเป็นของแสลงของปราสาทสายฟ้าอยู่ช่วงหนึ่งและหัวข้ออะไรบ้างที่หายไปในชุดยุคปัจจุบันก็เป็นสิ่งที่ทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยควรจะต้องถอดบทเรียนโดยเฉพาะเทกุซังมาโกโตะเทกุราบุริที่ก็อยู่ในช่วงหนึ่งของความสำเร็จที่มาต่อยอดและว่ากันว่าการแข่งขันระหว่างบุรีรัมย์กับ BG ปทุมในยุคของมาโกโตะเทกุราบุรินั้นสนุกและตื่นเต้นที่สุดเพราะเป็นฟุตบอลที่มีรูปแบบวิธีการและทำให้ปราสาทสายฟ้าลำบากใจที่สุดทุกครั้งที่เจอหน้าที่ของเทกุซังจะดึงอารมณ์เหล่านั้นในเกมกลับมาใช้ในช่วงเวลาสำคัญของเกมแมตช์นี้ที่มีความหมายกับสโมสร BG ปทุมได้หรือไม่ผมว่าหัวข้อหลักๆในตอนนั้นนะครับก็มีอยู่ไม่กี่เรื่องเรื่องแรกที่ต้องพูดถึงนะครับช่วงที่ BG ปทุมเอาชนะบุรีรัมย์ได้ในปี 2018 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการไร้พ่ายติดต่อกันมาถึง 7 เกมนะครับก็คงจะเป็นหัวจิตหัวใจทีมสปิริตที่วิ่งสู้ฟัดตอนนั้นลูกทีมของโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดเนี่ยนะครับแท็กติกและวิธีการอาจจะไม่ได้แพรวๆแต่ก็ใช้สมาธิและระเบียบวินัยในเกมรับเข้าสู้ขณะที่ปราสาทสายฟ้าในตอนนั้นเนี่ยนะครับก็คับคั่งไปด้วยซูเปอร์สตาร์แต่กลับกลายเป็นว่าจังหวะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆบุรีรัมย์ก็มาโดนลงโทษและก็ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ผมมอง BG ปทุมหรือในชื่อเก่าอย่างบางกอกกลาสสามารถต่อกรกับบุรีรัมย์ได้แบบคู่คี่สูสีไม่เป็นรองโดยที่ตัดหัวข้อเรื่องของคุณภาพผู้เล่นออกไปก็เพราะว่าพวกเขามีหัวใจเป็นนักสู้ในแบบฉบับของ Underdog นะครับหรือว่าเล่นในสถานการณ์หลังพิงฝาซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นเหมือนในช่วงหลายปีที่ผ่านมาตอนเป็น BG ปทุมยูไนเต็ดที่คับคั่งไปด้วยผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์ดังนั้นสิ่งนี้แหละครับคือสิ่งที่ผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ของ BG เราต้องย้อนกลับมามองแล้วพยายามใส่หัวข้อนี้ให้ทุกคนคิดเหมือนกันในจังหวะการเล่นไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือเกมรับผมเชื่อว่าคุณภาพนักเตะในชุดนี้ยังดีกว่าในอดีตที่ผ่านมาตอนนั้นเยอะอยู่หลายเท่าตัวเพราะชุดนั้นในปี 2018 นอกจากจะเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศและแพ้ให้กับเชียงรายแบบน่าเสียดายพวกเขายังต้องเจอกับความเจ็บช้ำซ้ำสองด้วยการตกชั้นจากฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกไปอยู่ในลีกรองที่กลายเป็นไทยลีก 2 ในปัจจุบันหลังจากนั้นอีกช่วงเวลาหนึ่งครับก็คือช่วงเวลาที่บางกอกกลาสเปลี่ยนชื่อมาเป็น BG ปทุมณปัจจุบันนี่แหละครับก็คือเลื่อนชั้นขึ้นมาจากลีกรองกลับมาสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งหนึ่งแล้วการเจอกับบุรีรัมย์ในตอนนั้นก็คือต้องเริ่มต้นในยุคของทางโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนนะครับซึ่งสามารถพาทีมคว้าแชมป์ลีกเป็นสมัยแรกและสมัยเดียวของสโมสรได้การต่อกรกับบุรีรัมย์ในตอนนั้นเนี่ยนะครับจริงๆก็ไม่ใช่งานง่ายแต่ด้วยความที่บุรีรัมย์เองเนี่ยมีจุดอ่อนในการเสริมทัพนักเตะในแต่ละรอบตลาดซึ่งเสริมมาแล้วไม่ตรงจุดคือคุณภาพของนักเตะเนี่ยไม่สามารถช่วยยกระดับทีมได้ก็เลยทำให้ปราสาทสายฟ้าเนี่ยลดทอนคุณภาพทีมของตัวเองลงไป ประกอบกับ BG ปทุมเนี่ยเสริมตัวผู้เล่นต่างชาติดีที่สุดในรอบหลายปีตั้งแต่สโมสรก่อตั้งมาแล้วเทคโอเวอร์มาเลยนะครับทุกอย่างในการเลือกตัวมีที่มาที่ไปเสริมในจุดที่ขาดอย่างแท้จริงและเข้ามาถึงปุ๊บทุกคนไม่ต้องมีการปรับตัวอะไรทั้งสิ้นลงสนามแล้วตอบโจทย์ทันทีโค้ชโอ่งสามารถบริหารจัดการความต้องการของบอร์ดบริหารและความต้องการของนักเตะได้อย่างลงตัวนี่คือสิ่งหนึ่งครับที่ BG ในช่วงหลังเนี่ยขาดหายไปนั่นคือการบริหารจัดการซูเปอร์สตาร์ที่ไม่ได้บอกว่านักเตะซูเปอร์สตาร์เอาแต่ใจนะครับแต่เมื่อทุกคนมาอยู่รวมกันต้องทำยังไงก็ได้ให้ทีมมันเดินหน้าต่อด้วยวิธีการที่ลงตัวการพูดคุยและเจรจาการสื่อสารเพื่อให้ทุกคนเข้าใจตรงกันมากขึ้นไม่โทษกันเองเวลาผลการแข่งขันไม่เป็นดังหวังนี่คือสิ่งที่ BG ปทุมยุคนั้นเนี่ยไม่เคยมีนะครับแพ้ด้วยกันชนะด้วยกันซึ่งฟังแล้วเนี่ยมันก็เหมือนภาพกว้างๆแต่เอาจริงๆครับจุดเด่นในช่วงที่กลับมาสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งแล้วเจอกับบุรีรัมย์ก็คือการใช้อดีตเด็กเก่าของปราสาทสายฟ้านี่แหละครับเอามาเป็นหอกข้างแคร่ เอามาใช้งานในสไตล์รู้เขารู้เราครับก็ทำให้ช่วงเวลานั้นเนี่ยแม้ว่า BG จะชนะบุรีรัมย์ไม่ได้ขาดแต่รูปแบบเกมและวิธีการเนี่ยไม่ได้เป็นรองแถมเล่นในสไตล์ตีหัวเข้าบ้านแล้วก็ได้ผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมด้วยก็คือการคว้า3คะแนนหลายเกมติดต่อกันด้วยประตูจากผู้เล่นอดีตเด็กเก่าของแชมป์ซอกกราวเท่านั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอันเดสตูนเยสอดีตปราการหลังตัวเก่งกองหน้าอย่างดิโอโก้หลุยส์ซานโตที่กลายเป็นตัวแสบในช่วงปี 2020-2021 ก่อนจะมาถึงยุคของ2กุนซือชาวญี่ปุ่นที่มาเจอกันนอกแผ่นดินนั่นคือมาซาดะอิชิที่คุมบุรีรัมย์พบกับมาโกโตะเทกุรามุริที่อยู่กับ BG ปทุมในภาคแรกแม้ประตูชัยของสารัชอยู่เย็นจะไม่เพียงพอให้ BG จบด้วยการคว้าถ้วยแชมป์แต่พวกเขาก็สามารถไล่จี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังจากจบซีซั่นเพียงแค่2แต้มทั้งที่ตามเป็น10แต้มและที่สำคัญเกมที่พวกเขาบุกไปชนะในปี 2022 ยังเป็นเกมที่ทำให้บุรีรัมย์เนี่ยไม่สามารถฉลองแชมป์ในบ้านได้ซึ่งช่วงเวลาตรงนั้นตั้งแต่ยุคของโค้ชโอ่งยาวมาจนถึงเทกูซังในภาคแรกเนี่ยฟุตบอลมีทั้งวิธีการและมีเรื่องของความกระหาย รวมถึงเกมแห่งศักดิ์ศรีในการดวลกันระหว่างผู้เล่นต่างชาติทั้ง2ทีมและก็ตัวนักเตะทีมชาติไทยในชุดใหญ่ที่ยังมีบารมีข่มกันอยู่รวมถึงเคยเล่นร่วมกันมาเป็นเวลาหลายปีก็เข้าขาและก็รู้ใจพอฟุตบอลมีวิธีการทุกคนเล่นแบบมีระเบียบวินัยแล้วก็รู้ว่าต้องทำอะไรเวลาได้บอลเสียบอลเกมรับเกมรุกแต่ละจุดทุกคนมีหน้าที่ที่ชัดเจนก็เลยได้เห็นการสู้กันที่มีคุณภาพของบุรีรัมย์และ BG ในช่วงเวลาณตรงนั้นเป็นฟุตบอลบิ๊กแมตช์ที่ดูแล้วสนุกจริงๆซึ่งมันก็สะท้อนออกมาให้เห็นในเกมฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนส์คัพในปี 2022 ที่จังหวัดนครราชสีมาผมว่าหลายคนจำได้นะครับตอนนั้นบุรีรัมย์ก็มาด้วยผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ตัวต่างชาติที่เสริมเข้ามาใหม่แล้วก็มี ชั่วโมงบินโปรไฟล์ที่จัดจ้านขณะที่ BG เองก็มีการแต่งเติมเสริมผู้เล่นเข้ามาเหมือนกันแม้ว่าบุรีรัมย์จะเป็นรองตัวผู้เล่นจากการโดนใบแดงของโกรานคาวสิทธิ์แต่ความเข้มข้นของการแข่งขันไม่ลดทอนลงไปเลยนะครับสกอร์ 3-2 ที่จบลงไปด้วยชัยชนะของ BG ปทุมมาจากการโจมตีด้านข้างที่เป็นปัญหาของปราสาทสายฟ้าในช่วงเวลาณขนาดนั้นนะครับแต่หัวใจและคีย์หลักที่ทำให้ BG ปทุมสู้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้อย่างสนุกในเกมนั้นนอกเหนือจากเรื่องของปริมาณผู้เล่นที่มากกว่าก็คือการเลือกเล่นจังหวะที่รวดเร็วในบางพื้นที่ที่ได้เปรียบโดยเฉพาะแดนกลางที่มีการเล่นร่วมกันอย่างเข้าขารู้ใจของวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญและธีรศิลป์แดงดาแต่หลังจากนั้นภาพนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ BG ปทุมประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเล่นงานตั้งแต่ต้นฤดูกาลก็ต้องใช้วิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าปรับเปลี่ยนผู้เล่นซึ่งแน่นอนคุณภาพของตัวหลักกับผู้เล่นสำรองไม่มีทางเท่าเทียมกันถ้าไม่ได้สร้างทีมในระยะเวลาที่นานเพียงพอจนในที่สุดนะครับหลังจากเกมเลกแรกที่ BG สามารถบุกไปเสมอกับบุรีรัมย์ได้2-2 และจากนั้นไม่นานเนี่ยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือจากมาโกโตะเทกุราโมริมาเป็นแมตต์สมิธภาพแห่งความหวังของแฟนเดอะแรบบิทก็หายไปนะครับนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้บุรีรัมย์กลับมาขี่ BG อีกครั้งหนึ่งด้วยการบุกมาเอาชนะในยุคของมาซาฮดะอิชิอิถึง BG Stadium เป็นเกมที่ The Rabbit เนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะครับในเกมรุกแต่ว่าเกมรับเนี่ยพยายามใช้วิธีการเล่นแบบมีวินัยคือไม่ขึ้นไปไล่เน้นยืนโซนแต่ปรากฏว่าฟุตบอลยืนโซนของแมตต์สมิธในตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีรูปแบบในการที่จะตัดบอลเพื่อเล่นเกม transition กลับเป็นการรับแบบอดทนแล้วก็รอให้บุรีรัมย์เนี่ยเสียบอลเองซึ่งช่วงเวลาณตรงนั้นเนี่ยลูกทีมของมาซาทาดะอิชิกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจและก็คุณภาพของผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยครอบครองบอลได้ดีก็ดูจะเป็นแมตช์ที่ทรมานแฟนบอลเดอะแรบบิทไม่น้อยนะครับก่อนที่เกมล่าสุดในช่วงเลกแรกของฤดูกาลนี้ในยุคของโค้ชธงชัยสุขโกกีจะสามารถบุกไปเสมอกับปราสาทสายฟ้าได้0-0ซึ่งกุนซือของบุรีรัมย์ก็กลายเป็นอดีตไปแล้วนั่นคืออาร์เธอร์ปาปาสดังนั้นบทสรุปนะครับสำหรับในช่วงที่ผ่านมาการเจอกันของ BG กับบุรีรัมย์ใน part ของ BG ปทุมไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับหัวใจมาก่อนวิธีการแต่ถามว่ายุคนี้วิธีการต้องมีไหมฟุตบอลสมัยใหม่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผมว่านักเตะมีระเบียบวินัยและก็รู้ว่าระบบแบบแผนแต่ละแผนต้องเล่นยังไงเพียงแต่ว่าจะมีสมาธิกับมันเพียงพอหรือเปล่าจะหลุดไปเล่นในแบบที่ตัวเองถนัดหรือสิ่งที่ตัวเองคุ้นเคยในช่วงเวลาไหนถ้านักเตะและโค้ชสามารถควบคุมสถานการณ์ทั้งสองฝั่งได้ในการฝึกซ้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปแบบวิธีการในเกมรุกเกมรับและระบบการเล่นที่มีความนิ่งไม่ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในแต่ละเกมซึ่งช่วงหลังเนี่ยเทกุซัง กลับมาใช้ระบบหลัง 4 แต่ถ้าว่ากันตามจริงเนี่ย 11 ตัวหลักที่เทกูซังอยากจะใช้จนจะจบซีซั่นแล้วเนี่ยก็ยังไม่นิ่งสักทีครับด้วยอาการบาดเจ็บก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งแต่สังเกตดูให้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นของเทกูซังในแต่ละครั้งมีความลังเลไม่เหมือนครั้งแรกที่มารับงานการแก้เกมแต่ละครั้งดูช้าลงและมีแนวคิดที่แปลกออกไปผมจะคิดว่าเกมนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญว่าเขาเหมาะสมที่จะทำทีมต่อในระยะยาวตามที่บอร์ดบริหารตั้งใจเอาไว้หรือเปล่าเพราะการไม่มีแต้มในเกมสำคัญที่เป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรอีกหน้าหนึ่งกับการเปิดอัฒจันทร์โซนใหม่แล้วหวังลึกๆว่าจะมีถ้วยแชมป์ติดไม้ติดมือสักรายการหนึ่งซึ่งในเลข2ที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำแต้มหลุดไปเยอะกับทีมที่ไม่ควรจะเสียดังนั้นสิ่งหนึ่งนะครับที่เทกูซังต้องเน้นย้ำมากๆเลยก็คือว่าการกลับมาในเกมนี้มีความสำคัญอย่างหนึ่งคือสกัดกั้นบุรีรัมย์ คู่แข่งตัวฉกาจไม่ให้ได้เป็นแชมป์ง่ายๆแต่สิ่งสำคัญที่มากที่สุดที่ต้องมองถึงตัวเองก็คือการเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมในช่วงเวลาหลังจากนี้เพราะว่าการเอาชนะบุรีรัมย์ได้ในช่วงที่พวกเขากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นและเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือจากปาปาสมาเป็นจอร์จินโญ่ผมก็เชื่อว่าทุกอย่างยังไม่ได้มีความลงตัวมากมายนักแต่ถ้าเกิดต้องตกเป็นรองไม่ว่าจะสถานการณ์ที่ขึ้นนำก่อนและโดนตีเสมอและโดนยิงแซงนำเหมือนในเกมกับตราด FC หรือแม้แต่ในบางเกมที่พวกเขากำลังบดใส่คู่แข่งและโดนสวนกลับตูมเดียวเสียประตูสถานการณ์แบบนี้พร้อมจะเกิดขึ้นตลอดเวลาในการเจอกับบุรีรัมย์ถ้าฟุตบอลนัดนี้ร่างกายพร้อมแต่จิตใจไม่พร้อมทุกอย่างก็จบได้เหมือนกันเพราะแท็กติกและวิธีการกับผู้เล่นที่จะถูกส่งลงสนามของ BG ปทุมผมเชื่อว่าน่าจะมองเป็นฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลถ้วยรายการใดรายการหนึ่งเลยก็ว่าได้ขณะที่ทางฝั่งของบุรีรัมย์เองถึงแม้จะขาดผู้เล่นไทยคนสำคัญอย่างธีราทรบุญมาทันและพีรดลฉ่ำรัศมีแต่ขุมกำลังหลักของพวกเขาตัวต่างชาติยังคับคั่งไปด้วยผู้เล่นคุณภาพดังนั้นความฟิตวิธีการการเลือกจังหวะในการเล่นจะถูกนำมาใช้ในเกมนี้ได้อย่างเหมาะสมแค่ไหนก็อยู่ที่ว่าศักดิ์ศรีของใครจะใหญ่กว่ากันกับเกมที่ถูกมองว่ามันคือประวัติศาสตร์ที่ต้องจดจำของ BG Stadium ไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาในฝั่งไหนก็ตาม
นั่นก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ฟังกันนะครับแต่ว่าฟุตบอลในค่ำคืนนี้ความน่าสนใจมันก็อยู่ที่รูปแบบวิธีการเล่นแล้วก็ความเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนี่แหละครับผมว่าผู้เล่นทั้ง2ทีมเนี่ยใส่เต็มอยู่แล้วผู้บริหารทีมก็รู้ดีนะครับว่าเกมในบ้านของ BG ยังเป็นจุดแข็งอยู่หรือเปล่าในยุคของเทกูซังคำตอบอยู่ที่เกมนี้กับสิ่งที่บุรีรัมย์นะครับทำมาจากเกมก่อนของจอร์จินโญ่ก็แสดงให้เห็นเหมือนกันว่าบุรีรัมย์พยายามเปลี่ยนแปลงไปในจุดที่ดีขึ้นครับอย่าลืมนะครับก็ฝากติดตามกิจกรรมดีๆจากทาง Yanmar ซึ่งเป็น partnership กับทั้งสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดและสโมสรในเจลีกอย่างเซเรโซโอซาก้าแฟนๆ BG ครับหรือว่าแฟนบอลที่ชมเกมการแข่งขันที่ BG Stadium นะครับถ้าไปวันนี้เนี่ยไปเจอบูธกิจกรรมของ Yanmar แวะเข้าไปได้เลยครับร่วมกิจกรรมสนุกๆลุ้นรับรางวัลจาก Yanmar ได้เลยครับหรือว่าไปกดไลค์ Facebook Yanmar Thailand Fan Club จะมีข่าวสารอัปเดตและกิจกรรมดีๆมากมายเอาไว้ให้กับพวกเราได้ติดตามข่าวสารกัน Yanmar FootballIsOurEngine นะครับทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งลาไปแล้วสวัสดีครับ